สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวลายเกมเศรษฐีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ วันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดพศสองพันสิบแปดนะครับผมมีการ์ดใหม่เข้ามาชื่อว่าการ์ด จิตรกรพุทธนะครับผม skill ของมันคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉัน แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสกักขังครับผม แล้ว skill ที่สองครับเมื่อมาตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามสองครั้ง เมื่อซื้อต่อโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คทันที อ่า ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill นะครับผม skill ที่หนึ่งอ่ะเมื่อเมื่อตก น่าจะตกพื้นที่เดียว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 กับฉันหรือเปล่าที่เดียวกับเราอ่ะเมื่อคู่ต่อสู้มาตกโอกาสที่อ่าจะย้าย ย้ายไปไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรา อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วแล้วถ้าคู่ต่อสู้มาตกแลนด์มาร์คโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขัง น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่า skill ที่สองเมื่อ อ่า skill ที่สองอ่ะถ้าเราตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ย้ายไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม ก็น่าจะเหมือนอ่า skill ของ อะไรนะโอดินสีทองหรือเปล่า ประมาณนั้นแหละครับผม เมื่อได้รับการ์ด เอ ส บวกนะครับจะได้จะได้ buff อ่ายกเว้นค่าผ่านทางฟรีสองครั้ง แล้วก็ อ่าเมื่อผ่านจุดสตาร์ทก็จะได้รับการ์ดนางฟ้าหรือการ์ดลดราคา skill บาโทรี่ครับผม แล้วก็มีรวมนะครับมีรวมมี fix แล้วก็มีอ่า หมวดท่องเที่ยวเข้ามานะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปทำท่องเที่ยวก่อน มีอันนี้หมวดท่องเที่ยวนะครับผม หมวดท่องเที่ยวอ่ะ เลือกเพชรก่อนแล้วกัน อาร์ตนี้ถามว่าควรหาไหม มันก็อยู่ที่ อยู่ที่คนชอบครับผมสายล้มก็น่าจะ หาได้ครับหาได้ แต่เว้นนี้ ผมจะข้ามไปนะครับ แต่เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูสักพันหนึ่งครับผมว่ามันจะออกยากออกง่ายไหม อ่าแล้วก็มีนาทีทองนะครับวันที่หนึ่งสิบ ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับจะมี จะมีให้ login แล้วก็อย่าลืมไป login กันนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีคูปอง อ่าคูปองนะครับด่านเล่นในชนะด่านแท็กซี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวและมัวและ อ่าแล้วก็มีรางวัลเล่นนะครับนี่มาดูเอา การ์ดตัวละครนะครับผม นี่คูปองที่ได้จากเล่นด่านแท็กซี่นะครับผม แล้วก็เมื่อกี้มันจะมีสามสิบเจ็ดบาทซื้อก็จะได้ A บวก ก็จะแลกลูกอมดาว หนึ่งพัน ได้ อ่า มันให้หาอ่ารูปรูปวาดนะครับห้ารูปก็คือให้สะสมเนี่ย A บวก อ่าสามชิ้นเนี่ย อะไรนะเดี๋ยว ผืนผ้าที่ว่างเปล่า แล้วก็จานสีแล้วก็พู่กันนะครับผม เพื่อสะสม S ห้าใบนะครับผมส่วนรางวัลเที่ยวรอบโลกก็จะได้นี่ครับการ์ดนี่ อ่า เศรษฐีนาเซอร์ อ่าหมดยังเอ่ย ไปเราไปสุ่มกันครับอีเวนต์นี้คือต้องสุ่มนะครับ สุ่มเลย เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูพันหนึ่งครับ อืมพูดกัน โห ทองล้วนๆกับอัญมณีนะครับ โอ้โห ถ้าใครไม่มีทอง <laughs> สุ่มได้เลยครับเวนนี้ทองมาล้วนๆแน่ๆ โอเค อ่าถ้าใคร อะไรนะจะพูดว่าอะไรนะเดี๋ยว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  อ่านี่ของมันแจกนะครับผม พู่กัน อีเวนต์นี้น่าจะยากพอสมควรนะครับ อีเวนต์ที่แล้วผม ยับเยินเลยครับ สุ่มไปประมาณ เจ็ดพัน ได้สีทองแค่อันเดียวโอ้เยอะไปไหนเนี่ย ขอโทษนะครับผมมันนี่ พอพอสุ่มเมื่อกี้ สุ่มห้าครั้งมันก็จะแจกอันนี้มา อ้าวได้มาแล้ว อุ้ยจานสีมาสองอันเลยเหรอ อะไรออกยากเนาะ พู่กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรออกยากเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูนะครับผม ได้กี่ชุดแล้วได้สองชุดแล้วนะครับผม ไปงั้นเดี๋ยวไปสุ่มเลย สุ่มอีก เห็นออกมันออกง่าย นี่จะโดนด่าไหมเนี่ยเล่นเพชรเขาหมดเนี่ย เฮ้ยผู้กัน อย่าบอกนะผู้กันออกง่าย ทีแล้วกัน อ๋อผู้กันน่าจะออกง่ายนะครับผม อ๋อได้ทีนึงได้ทีนึงไหนไหนก็สุ่มไปแล้ว ขอขอไปดูของฟรีนะครับผมขอโทษด้วยนะครับมันอาจจะลายตาหน่อย ถ้าไหนออกง่ายคือผมจะเอาวันนั้นนะครับผมไปรวมไปฟิกให้ดูครับว่าโอกาสที่มันจะได้ อ่า การ์ดอะมีอะไรมั่ง การ์ดตัวละคร ผมว่าอาจารย์สีน่าจะออกยากนะครับผม ฮะอัพกันเลยเอาผู้กันนี่แหละมาอัพ นี่ถ้าเกิดผู้กันออกยากแล้วไปอัพนี่หาเลยนะเนี่ย ผมจะรวมให้ดูสักหนึ่งคู่นะครับผม ไปรวมกัน อ่าโอกาสที่ได้จากพุทธนะครับแล้วลูเซียตำรวจเลวันเทียนพระถังซัมจั๋งเอสเทลคางูยะ สวิตคิวปิดบาโทลีดักพุทธพัสสันเซเว่นแล้วก็รูปภาพ S นะครับผม อ่า ไป ใครที่ยังไม่มีทุกตำรวจลูเซียนี่ก็ รวมได้เลยครับผม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอดินนะครับผม <laughs> โอเคครับผม อีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ไว้เจอกันใหม่ ไปละบ๊ายบาย